สวัสดีครับ วันนี้โอกาสพิเศษวันเฮามา ขึ้นเฮียนใหม่ของหลานสาวครับ มีโอกาสได้มาพัก ที่เชียงดาว นี่ครับ ดูวิวดอยหลวงเชียงดาว สวยสุดๆ พอดีรู้จักกับไอ้เอกเป็นเพื่อนกันใน Facebook ครับ ก็ คุยกับแกว่า พอดีได้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาแอ่วหาแกหน่อย ดูวิวครับ โคตรแจ่ม เดี๋ยวเราจะปาเข้าไปดูในห้องว่า ข้างในเป็นจะใด ทางรถจอดก็ง่ายครับ อาจจะปาไปดูในห้องครับว่ามีหยังพ่อง เปิดเข้าไปปั๊บ นี่เป็นห้อง VIP นะครับ ถอดรองเท้าแป๊บนึง จะมี แอร์เป็นปกติอยู่ละ แอร์เป็นนั้น ตู้เย็น โอ้ เป็นเตียง โอ้ ห้องกว้างขวางมาก ห้องกว้างขวางมาก โอ้ สวยงาม ทีวี ไปดูห้องน้ำครับ อ๋อ มีตี้อาบน้ำพร้อม นี่เราจะพาไปดู วิว จากห้องน้ำเฮา เปิดม่านขึ้นมา เฮ้ย เว้ย เปิดม่านขึ้นมา นี่ เห็นดอยหลวงเชียงดาวเต็มๆ เลยครับ วิวตรงเนี้ย นี่ เดี๋ยวเปิดผ้าม่าน ปั๊บ นี่ก็จะมีระเบียง มีโซฟาพร้อม มีระเบียง เปิดประตูออกไป ปั๊บ ดอยหลวงเชียงดาว สวยมากครับ สวยมาก อ๋อ มีแมวมาหื้อตวยหนึ่งตั๋ว โอ้ วิวอย่างแจ่มเลยครับนี่นะ สุดยอด เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ เอาขึ้น ตรงเนี้ยห้องพักของเขานะ จอดรถข้างหน้านะครับ แต่จะมีดาดฟ้าตวย มาขึ้นไปดูวิว ของดอยหลวง แล้วก็เปิดก็จะจัด เนี่ย นั่งกินข้าวตรงนี้ได้ เนี่ย แจ้งพนักงานได้เลย อ๋อจะมากินข้าวตรงนี้ ดูครับ วิว สุดยอดเลยนะ สามารถเชื่อมไปได้ สองสามห้องนี่สามารถไปหากันได้ไหมนะ ดูวิว360องศา สุดยอดเลยครับ พระอาทิตย์กำลังสวยเลยตอนนี้ อภัยได้มาเชียงใหม่ ได้มาตัง ดอยหลวงเชียงดาวครับตีตรงเนี้ยบานาพาดเลย ที่ก็ถนนใหญ่ครับถนนใหญ่อยู่ตรงนั้นเองครับนะถนนเส้นหลักที่จาก เชียงใหม่ไป อำเภอฝางครับเส้นหลัก เลี้ยวเข้ามานี่นิดเดียว ประมาณ500 เมตรครับอยู่ขวามือ มี GPS บอกหมดเลย ดูวิวที่ได้ ในห้องพักกับที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ วิว นะครับ พักที่นี่รวมอาหารเช้าครับนี่เราสั่งชาอูหลงร้อนๆมากิน กับวิวดอยหลวง เชียงดาว ครับ มีข้าวต้มกับ หมูทอดกระเทียม ตื่นเช้าแล้วครับ นี่เราจะพาขึ้นไปดูดาดฟ้า ดูดอยหลวงเชียงดาวอีกครั้งหนึ่งตอนเช้า สักแป๊บหนึ่งเราก็ออกเดินทางเข้าไปเชียงใหม่ กันแล้ว นี่ครับ ทุกห้องนะครับสังเกตได้จะมี ดาดฟ้าอยู่หมดเลยครับนะ นี่ก็กึ่ง VIP ครับตรงนั้น ถ้า VIP จะอยู่โซนนี้หมดเลย จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวตรงนี้ครับ ดู สามารถเชื่อมต่อไปหากันได้ ดอยหลวงเชียงดาว เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ ตรงระเบียงตรงนู้นนะเหมือนกับสกายวอล์กอีกอย่างนะ ขึ้นไปดูข้างบนครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชม อยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายรูปหน่อย ที่จอดรถตรงนี้กว้างขวางมากครับดู นี่จะเป็นโซน VIP เขาจอดกัน แต่ก็ไม่จอดได้ครับถ้ายัง ว่างอยู่ จะขึ้นไปข้างบนนู้น เช้า เช้าเช้า เสาสามต้นนี้สวยมาก บรรยากาศ เราจะขึ้นข้างบนไปดู วิวดอยหลวงเชียงดาว กันแล้ว อ๋อ เดี๋ยวทำระเบียงนี่ครับ คล้ายๆสกายวอล์ก แต่ไม่เสียวครับเพราะเหล็ก ดูไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ สบายสบายเดินสบายมาก ก็แวบๆเหมือนกัน อ๋อ ครับ แบบ ไม่เราพักตรงนั้นนะ อ๋อสามารถ จอดรถได้กว้างนะครับที่จอดรถตรงนี้ วิวดอยหลวงเชียงดาว เชียงดาวกู๊ดวิว เดี๋ยวนี้เราจะเข้าไป เชียงใหม่กันอีกที เดี๋ยวเอาบรรยากาศเชียงใหม่มาให้ชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ